แล้ววันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเราครับมีแขกรับเชิญต้องบอกว่าเธอเป็นคนสวยเป็นคนเก่งเป็นพิธีกรเป็นดีเจนะฮะเจออาร์มทีไรทำงานด้วยกันทีไรนะเธอจะสดชื่นและพลังล้นเหลืออะไรคือเคล็ดลับของเธอต้อนรับเธอเลยดีกว่าครับคุณลิตาอินชลิตาครับสวัสดีคร
สวัสดี
ลิตา
ั บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะชีวิต
ตอนนี้ทำงานเยอะค่ะ อย่างที่บอกช่วงโควิดก็ไม่ได้หยุด
อืม
แล้วก็จะเจออาร์ม
อืม
อ๋อ
เนี่ยก็จะเป็นตอนทำดีเจเนาะทำอีเวน่ต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อืม
ค่ะ ซึ่งจริงๆพลังที่บอกว่าเหลือล้นนะเรามีพลังมากจริงๆพี่ตุ๊กกี้
เออ
อย่างพี่ตุ๊กกี้เราตื่นเช้ามาเราต้องมีพลัง
อืม อืม
แ
ใช่
เออ
ต่ถามว่าพลังสำหรับตัวลิตาคือคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ คือที่เราพยายามทำทุกอย่างทุกวันเนี้ย
อืม
เพราะว่าลิตาจำได้ตอนเด็กๆเลยอะมันมีอยู่ประโยคนึงตอนปิดเทอมแล้วก็คุณแม่พาไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
อืม
แล้วแม่ก่อนเดินเข้าห้างแม่เดินมาสะกิดหลังแล้วก็บอกว่าวันนี้พามาเที่ยวแต่อยากอยากยายอยากได้อะไรนะ
อืม อืม อะ
อ๋อทำไมล่ะ
เพราะว่าเพราะว่าแม่ไม่มีตังค์
อ๋อ
อ๋อ
เออคือแม่เคยพูดประโยคนั้นกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบคือเขาอะเสียใจมากนะคะถ้าพูดถึงแบบใบหน้าของเขาอะไรเงี้ยเขาอยาก
เออ อืม
อืม
พามาเที่ยวเขาอยากซื้อของให้ทุกอย่าง
อืม แต่
แต่เขาไม่มีตังค์
อืม
อื
เราก็เลยตั้งแต่วันนั้นมามันเป็นสิ่งที่เราจำถึงแม้จะเด็กเราจำ
ม
อืม
จำจนรู้สึกว่าโตขึ้นอะ
ฉัน
จะหาเงินแล้วก็จะทำให้แม่มีความสุขที่สุด
และสำคัญจะ
อืม
ให้พ่อมีความสุขที่สุด
หาเงิน อยากได้อะไรเราก็จะได้ โดยที่ไม่เบียดเบียนเงินคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ใช่เราพยายามแบบนั้นมาตลอดจนวันหนึ่งเราทำได้
อืม
อืม
ครับ
พอเราทำได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือไม่ว่าแม่ไม่ว่าพ่ออยากได้อะไร
อืม
หาให้ทุกอย่าง
อืม
อ๋อ
แล้วพ่อกับแม่เขามีความสุขกับการกินคือตอนนี้เขาไม่ได้ทำงานแล้วทั้งคู่คือเรา
อ๋อ
เออ
ดูแลทั้งคู่
อืม
อืม
เราก็เลยโอเคแม่ชอบของหวานแม่ชอบกาแฟเย็น
อืม
คาราเมลที่ไหนว่าอร่อยอะไรนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม หมด
สั่งมาให้หมด
อืม
จะแบบค่ารถเท่าไหร่เราไม่แคร์เลยนะสั่งให้ทุกวัน
เออ อืม
สั่งให้กินตลอดเขามีความสุขจริงๆ
อยากได้กิน กินมันคือความสุข คนบางคนกินแล้วมีความสุขลูกก็
ใช่
อืม
หาให้นะ
หนูหาให้หนูหาให้จนวันหนึ่งหนูรู้ว่าอ้าวเราทำลายพ่อแม่หรือ
จริงเป็นความสุขในชีวิต
เป็นโทษเหรอ?
เปล่า ใช่เพราะว่าคือหลังๆเนี่ยพอเขาได้ทานอะไรแบบนี้เยอะขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาอะเริ่มตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อย
อ๋
คือห้องลิตากับคุณแม่อยู่
อ๋อ
อ
ข้างกันใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลาง
อ้อ
เราจะรู้ว่าเขาตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยเขาเริ่มนอนไม่เต็มอิ่ม
อืม
อ้าว
ที่สำคัญคือพอน้ำทานน้ำตาลอะไรเงี้ยขนมเยอะๆอะน้ำหนักเขาขึ้น
ครับ
อ
เออจริง
แล้วด้วยความที่เขาอะตัวอ้วนอยู่แล้วเขากลายเป็นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นสิ่งที่สังเกตเห็นได้คือเขามีอาการปวดหัว
ืม ค่ะ โอ๊ย
เขามึนระหว่างวัน
อ๋อ
อืม
อืม
กิจกรรมที่เคยทำไม่ว่าจะเป็นตื่นมาทำกับข้าวให้เรากินทุกเช้าเขาเริ่มไม่ตื่นเขาตื่นสายขึ้น
อ้อ
อืม
ตักบาตรก็ไม่ตักบาตรละ
อ้อ
แล้วที่สำคัญคือมันมันรู้สึกได้เลยคือเวลาพาเขาไปเที่ยว
ค่ะ
อ๋อ
เราอยากให้เขาลงไปทำกิจกรรมกับเราทุกที่แหละ
อืม
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรออยู่ข้างหน้าประตูไม่ต้องเสียตังค่าค่าเข้างานให้เขา
อ๋อ
อืม
แล้วเราก็เลยแบบเอาแม่เป็นอะไร
เออทำไมแม่ไม่
อุตส่าห์พามาแล้ว
อะทำไมแม่
ลูก
เข้าไป
พามาแล้วพามาแล้ว
พามาแล้วอืม
เออ
เขาบอกว่าเขาเจ็บเข่า
อ๋
อ๋อ
แล้วมันไม่ได้เป็นแค่เวลาไปเที่ยวแต่ว่าเราจะเห็นภาพแบบเนี้ยเวลาไปเดินห้างสรรพสินค้า
อ
ก็เป็น
ง่ายๆ แล้วมันเสียใจนะพี่ตุ๊กกี้เดินไปแม่บอกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่รอตรงนี้แหละ
อืม ไม่ได้ ๆ เนาะ มาด้วยกัน
เราก็เราก็แบบโอเคแม่รอตรงนี้ก็ได้
อืม
อืม
พอเดินไปปุ๊บหันมา มันเหมือนเราเห็นคนแก่คนหนึ่งที่แบบเขานั่ง
นั่งรออะไรก็ไม่รู้อืม
แล้วเขาก็มองไปมองมาแล้วมันเหงามันกลายเป็นว่าเขาเหงาขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม เออ
เออ
เออเรารู้สึกแย่จริงๆจนพาไปหาหมอดีกว่าแม่
เพราะความไม่อยากเดินนี่เหรอคะ?
เออ
ใช่ค่ะพอเขาเริ่มไม่อยากเดินแล้วพฤติกรรมหลายๆอย่างของเขา
อืม เปลี่ยนไป
คือมันพ่วงมาตั้งแต่
มันเปลี่ยนไป
อืม
เริ่มจากชอบกินพอกินปุ๊บพอลูกเราให้มาใช่ไหมลิตาให้
เออ ๆ อืม
อืม
มาของอร่อยอร่อยมันก็มักจะอ้วนนะฮะ
เขากินใช่เสร็จปุ๊บพอไปตรวจคุณหมอคุณหมอพูดเลยว่า
อืม
น้ำตาลสูงนะไป
เออ ๆ
เออ
ตรวจปุ๊บน้ำตาลสูงมาก
อืม
มากจนเรียกว่ามันเสี่ยงละ
เออๆๆ
อืม
คุณหมอบอกก็เลยถามว่าแม่ทำกิจวัตรอะไรบ้างจนเขาก็เลยสรุปว่าแม่ต้องงดกาแฟที่กินเพราะเขากินวันหนึ่งสองถึงสามแก้วแล้วเขากินเป็นกาแฟเย็น
อ๋อ
โอ้มันมักจะใส่น้ำตาล
อ๋อ
ใช่
ไง
มันจะหนัก
ก็บอกแล้วคาราเมลที่ไหนว่าดี brown sugar ที่ไหนว่าเลิศเอาแม่กิน
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บพอมันเป็นปัญหาแบบนี้โดนงดกาแฟเราให้แม่งดจริงๆค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือ
อืม
รอยยิ้มแม่ก็จะหายไป
เออ ๆ
เขาก็ไม่มีความสุขอีกคือมันกลายเป็นแบบเหมือนคนไม่มีชีวิตชีวา
อืม
อือๆ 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 ๆ
นั่งอยู่กับบ้านก็แบบ ไม่ค่อยอยากกินอะไรอะไรเงี้ย
แสดงว่าลิตานี่คือตัดเลยใช่ไหม
เออ
ใช่หนูตัด
ไม่กินกาแฟก็คือตัดเลย
หนูให้แม่ตัดเลยแต่พอตัดปุ๊บมันไม่ได้อีกเพราะ
โอ้โห
อือๆ
ฉะนั้นมันก็เลยต้องหาจุดตรงกลางที่
ๆ มาแทน
ทำยังไงแม่ยังได้กิน
คือ
อืม
ของอร่อย
เออ แต่สุขภาพก็ยังได้
อืม
แล้วยังดีกับสุขภาพ
คือ เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นคนกินกาแฟเหมือนกันและถ้า
อืม ใช่ พี่ก็ด้วย
อืม
ตัดนี่คือบางวันนี้ปวดหัวไมเกรนขึ้นเลยนะ
ใช่อืม
ใช่
อืม
แล้วมันก็เลยได้มาเจอถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟ
อ๋อ
พอมันเป็นคำว่าถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถั่งเช่าอ่ะมีสรรพคุณเยอะมาก
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันสามารถที่จะช่วยบำรุงคุณแม่ได้
อืม อืม
อืม
แล้วมาในรูปแบบกาแฟ
สบายใจเลย
แล้วตอนแรกเราก็กังวลว่าแล้วมาในรูปแบบกาแฟจะมีกลิ่นสมุนไพรที่ทำให้แม่ไม่อยากกินหรือเปล่า
เออเออเออ
นั่นสิ
เออ
ก็เลยลอง
อืม
พอลองปุ๊บต้องบอกเลยว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟที่หอมกาแฟมาก
อืม
และไม่มีกลิ่นสมุนไพร
อืม
พี่นั่งตรงนี้พี่รับ
ยังได้กลิ่นอยู่
รับรู้เลย
กลิ่นมานะฮะ
ข้างหน้า
ใช่
คือเขา
กลิ่นมาครับ
ๆมาแล้ว
เขาหอมกาแฟมากนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นสมุนไพรคือนอกจากมีถั่งเช่าแล้วเขายังมีเห็ดหลินจือ
อืม ค่ะ อ๋อ
ที่สำคัญคือคนทานกาแฟ
อืม
แบบคุณแม่เนี่ยต้องหวานแล้วก็มัน
เออ
อืม
ซึ่งกาแฟตัวนี้เขาหวานแต่เขาไม่ใส่น้ำตาล
อ๋
เขาเป็น
อ๋อ
อ
สารให้ความหวานจากธรรมชาติแทน
อ๋อ
อืม
ซึ่ง
โอ้โฮ
นอกจากมันจะให้ความหวานแล้วอะเขายังเป็นลักษณะไฟเบอร์ซึ่งทำให้แม่อิ่มแล้วทำให้ขับถ่ายได้ง่าย
ค่ะ อืม อืม
พออิ่มปุ๊บเนี่ยมันลดการทานของจุกจิกอื่นๆ
ค่ะ
รวมไปถึงกาแฟตัวนี้มีความมัน
อืม
อร่อยแต่ไม่มี
อืม
อืม
คอเลสเตอรอล
โอ๊ยโดนใจ
อุ๊ยมันตอบโจทย์นะ
ใช่ใช่มันมันตอบโจทย์ลูกคนหนึ่งที่
เลย อืม
ที่อยากได้รอยยิ้มแม่กลับมาแต่ว่าพอไปตรวจแล้วสุขภาพแม่ต้องดีด้วย
อืม อืม อืม
อืม
ซึ่งสำหรับคนที่กังวลเรื่องน้ำตาลคนที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอลตัวนี้ทานได้หรือแม้กระทั่งคอกาแฟที่รักการทานกาแฟมากๆลิต้าบอกเลยว่าตัวนี้
อืม ค่ะ
อร่อยคำเดียว
อืม
แล้วที่สำคัญคือพอคุณแม่ทานไปเนี่ยเนี่ยค่ะทานตามเซตเนี้ยสี่กล่อง
อืม อืม
ครับ
มันเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะ อย่างแรกเลยคือทานไปเนี่ยพอน้ำตาลที่คุณทานเข้าไปในแต่ละวันมันน้อยลง
อ๋อ มันหายไปอืม
อืม
อ่ะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยน้ำตาลเข้าร่างกายของแม่เอาต่ำๆคือสองแก้ว นั่นหมายถึงยี่สิบช้อน
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้ย
น้ำตาลยี่สิบช้อน นั่นหมายถึงว่าเดือนหนึ่งคือหกร้อยช้อนชาที่มันหายไป
อืม โอ้โฮ
ครับ
น้ำตาลของแม่ลดลง
ค่ะ
ไปตรวจน้ำตาลลดลงเสร็จปุ๊บมันก็มีผลกับน้ำหนักของเขา
อ
เออน้ำหนักลดลง
ทุกอย่างลด
า
แน่นอน
ลง
อืม
การเดินเหินของเขาสะดวกขึ้นลิตา
เข่าก็รับน้ำหนักน้อยลง
ลิตาได้จูงมือแม่เดินห้าง
อ๋อ
ไหวแล้ว คุณแม่ไหวแล้วคุณแม่ไหวแล้ว
ลิตาได้พาแม่ไปตักบาตรที่วัด
กลับมายิ้ม
แล้ว
อืม
เลย
คุณแม่ก็กลับมาทำกับข้าวให้เราได้ทาน
ค่ะ
โอ้ดีจัง
เพราะฉะนั้นมันมันเป็นความสุขที่กลับมาแล้วมันเงินมันซื้อไม่ได้นะ
สุขใจที่สิ่งที่คุณแม่ทำทุกวันก็ยังได้ดื่มกาแฟและ
ใช่
ใช่
สุขใจอย่างหนึ่งคือสุขภาพร่างกายคุณแม่
จากเมื่อก่อนแม่เดินไม่ได้เดินไม่ไหวไปห้างเดินไม่ไหวตอนนี้แม่เดินเล่นสบายมากเดินเป็นสิบกิโลนะคะ
อืม เออ
เหมือนได้คืน
วันหนึ่ง
อืม
ชีวิตให้คุณแม่อีกครั้งไม่น่าเชื่อ่
ใช
ใช่
จากการเปลี่ยนแค่กาแฟ
ใช่
เออ